สโมสรโรตารี่ภาค 3360 ขอเชิญนักปั่นสายบุญและผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ 2 ล้อเติมบุญเลียบถิ่นปลาบึกครั้งที่ 5 ในปีนี้มีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม เพื่อระดมทุนสนับสนุนโครงการจัดหาอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการในเขตพื้นที่อำเภอเชียงของ อำเภอเวียงแก่น และอำเภอขุนตาล ท่านจะได้ปั่นจักรยานผ่านเส้นทางธรรมชาติที่แสนสวยงาม เลียบฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอเชียงของ แล้วพบกันในวันที่ 6 มีนาคม 2565